สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Rainbow Six part ที่ 50 ไปแล้วมาเราใช้รับชมกันเลย โอเคครับ แล้วก็มาอยู่กับด่าน ชายฝั่ง แล้วเรืออย่าไปเทียบท่าไหนวะนะเรือลำใหญ่ พอพูดถึงเรือนี้เล่น World of Warship War Tank นั้นรถถังเนาะ เดี๋ยวจะลองไปเล่นดู เสียงลมเข้าอะไรก็ขอโทษด้วย เอาอะไรดี ตอนแรกเก็บตังค์ซื้อตัวนี้อยู่ แต่ดู skill มันแล้วไม่ค่อยอยากได้เลย ซื้อตัวนี้ไม่ดีกว่าเหรอ เล่นตัวอะไรดี ตัวคอนไปแล้วตัวนี้แล้วกัน
Need to use your drone to locate a bomb.
โอเค ฮึบ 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 เนี่ย มีที่นั่งอย่างนี้ค่อยอยากนั่งหน่อยเนี่ย ถ้ามีที่นั่งอย่างนี้นะ โอ้ย แต่คือเดิมอะมันนอนไม่ค่อยสะดวก ชน อิจฉา ไม่มี ทำไมเขาวิ่งหนีมา ลูกน้องเราเชียร์แล้วครับ
10 seconds to insertion. 5 seconds to insertion.
ลูกน้องทั้งนกเอี้ยง
You must locate and defuse a bomb.
เพียบ ไม่อยากจะคุยนะ ลูกน้องผมอะ มีเยอะ เน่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  เน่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  ถูกตรวจพบไอ้กล้องเวน เคลียร์ให้อ่ะ
You have located a bomb.
โอ้ย
You located a bomb.
Drone is ready.
You have dropped the defuser. The defuser is now secured.
What? ไม่น่าวิ่งกะว่าจะวิ่งช่วยตัวโล่เลยครับ ที่ไหนได้ แง่ พลาดเองครับ เกมแรกผมอ่อยให้เขาฝ่ายกู
You must recover the defuser.
อ่อยเขาบ้าง เราเนี่ยบอกเลยฝีมือ ไม่โหดเลย บอกตรง โหดนะบ้าไปแล้ว
Starting shock drone.
ไอ้ยา ถ้าลมเข้าแล้วขอโทษด้วยครับ
Down to one friendly.
ไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่างโหด ล่วงลงมาครับยังไง โอ้โหเหลืออีก2ตัวเพื่อน ผมอยากจะคุยนะว่าเขาแย่งตัวค้อนผมไปเฉย ถ้าเขาแย่งตัวค้อนผมไปอะผมบอกเลย ผมก็เก็บได้หมดอะ จริง ไม่เชื่อต้องเชื่อ
The defuser has been recovered.
ตอนนี้สมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย ยิงไม่เลี้ยง คืออะไรเพื่อน
15 seconds remaining. All friendlies have been eliminated.
เกมแรก วอร์มครับ วอร์ม คอยดูคอยดู นี่แหละ เอาจริงละ เอาจริงละ เดี๋ยวหาว่า โอ้โห ทำเป็นพูด คอยดู จงดูพลังของข้า พลังของผมอะไม่เคยแบ่งปันให้ใคร เอาตัวไหนดี อ่ะ เอาตัวประจำของเราดีกว่า ตัวประจำของเราก็คือตัวนี้ครับ เขาเล่นคอนอีกแล้ว ดูก่อน ว่าจะซื้อตัวละคร เดี๋ยวดูก่อน ไม่รู้จะซื้อตัวอะไร
We need to locate a bomb.
ที่ก็อาจจะเก็บตังค์ไว้ซื้อตัวใหม่ครับ แต่ตัวใหม่ก็นะ ต้องรออีก
Be advised your drone has located a bomb.
ตัวใหม่เราก็ต้องรอ
Insertion in 10 seconds.
ถึงเขาเพิ่งเปิดปุ๊บก็ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งมั้งดูจากตรงแล้ว
5 seconds to insertion.
พอรออาทิตย์หนึ่งปุ๊บเขาจะเปิดวางขายใช่หรือเปล่า อัน นี้ผมก็ไม่รู้นะ
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
แต่ สัมผัสได้แม่งต้องวิ่งออกมายิงเหมือนเดิมโอโจ้ด้วย
Rifle shield mounted.
กระโดดขึ้นไม่ได้ เออ ขึ้น ทางนี้เข้าได้อยู่มั้ง มั้งนะ
Breach charge prime.
แปะเล่นครับ ตรงนี้กำแพงล้วนเลยฮะ ทางลงน่าจะยาก อ๋อ นี่ไงทางลง ปาไปเลย
Drone deployed.
ห้ากลัวลงเลยดีกว่า
The defuser is no longer in your possession. The defuser is now secured. Defuser is active, protected at all costs. Down to one friendly.
เฮ้ย พลาดครับ ลุงนี้เข้าไปด้านในน่าจะดีกว่าครับ พลาดเอง พลาดเอง จงหาระเบิดไม่เจอ โอ้เขากู้แล้วอ่ะ
Defuser was disabled. Mission failed.
อ่อยให้ครับอ่อยให้เราอย่างเราตกปลาเราต้องอ่อย ไปดูผมจะตีโต้มาชนะให้ได้คอยดู ฝีมือผมอะ ถ้าเป็นผู้ตามแล้วก็ เราจะตามมาให้ทัน ตัวอะไรดี ตัวนี้แล้วกัน ถ้าฝ่ายป้องกันผมชอบเล่นตัวนี้แล้วก็ ไม่รู้ตัวไหน น่าจะสองตัวนี้แหละมั้ง ประมาณนี้แหละ อะไร พิมพ์อะไรมา เขาพิมพ์ว่าเราห่วยแตกเหรอ หรือไง
Secure the area. Keep the bombs protected.
ผมนั้นไม่เคยต้องการ สิ่งใด
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
ถามไป โอเค
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Repelling hostiles are in for a surprise.
เกือบยิงไปแล้วไหมล่ะ โดนเพื่อน
Down to 10 seconds. 5 seconds left.
Device primed. Keep an eye on door.
Op 4 has located a bomb.
Ambush set. Stay clear. EDD prime. Stand clear.
รอครับ
Swapping mags!
งงนะ เสียงอยู่ข้างบนหัวเราครับ ตะเกีย
One Op 4 remaining.
โอเค
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
สุดยอด บอกแล้ว เนี่ย เอาจริง ระเบิดไม่ได้ช่วยอะไรเลย skill เรา ถ้าพูดถึง เกมนี้ก็เหมือนคล้ายๆเกม อะไรนะ จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว เขาเรียกเกมอะไรนะ ไม่รู้เกมอะไร ช่างเถอะ เอาตัวอะไรดี ไฟฟ้าไหม เอาตัวดักระเบิดดีกว่าครับ เราแพ้ระเบิด
Secure the bombs.
คนเรานั้นแพ้ระเบิดกันได้ทุกรูปแบบ
ADS deployed, ready to go.
Op 4 located a bomb. Protect it.
ตอนแรกตกใจนึกว่าเพื่อนจะวิ่งออกไป
10 seconds to insertion.
ADS active in the cipher.
ตรงนี้หนึ่งโจทย์
Down to 5 seconds.
Razor wire going up.
ตรงนี้หนึ่งโจทย์
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
ตรงนี้หนึ่งโจทย์
This door is almost done!
เฮ้ย เครื่องดื่มน่ากินนะ ขอกินได้ไหม เฮ้ย ยิงเล่นไปไงเลยครับ คนอย่างผมไม่มีอะไรจริงจัง รอครับ ในความจริงก็นอนรอตรงนี้เลยก็ได้ น่ากลัวเนี่ย เงียบเงียบน่ากลัวน่ากลัว
Op 4, last operator standing.
รอครับเหลือแค่คนเดียว
Op 4 eliminated. Mission successful.
สุดยอด สเต็ปเขาดีนะ สเต็ปเขาดี เฮ้ย ผมตกมาที่3ได้ไงเนี่ย บอกแล้ว ตีออกมาชนะได้ ความเป็นไปได้ของมนุษย์นั่นเอง เล่นตัวอะไรต่อดี ตะกี้แทบไม่ปาระเบิดมาสักคนเลย ปา แต่ระวังที่ผิด แก้มือก็ได้ คนเราต้องแก้มือครับ หมายถึงแบบเล่นใหม่ แบบเหมือนว่าแม่งตะกี้เราเล่นไม่ดี เดี๋ยวเล่นใหม่ดีกว่า เดี๋ยวจะโชว์เหนือเล่นใหม่ อะไรงั้น
Secure the bombs.
สำหรับคนไม่รู้คำว่าแก้มือนะ เฮ้ย ตะกี้เราก็วางถูกนะ เราวางตรงนี้
Deploying ADS.
ใช่ จะแก้มือทำไมอ่ะ ทางนี้
Bomb location compromised. Plan accordingly.
ชุดก็ โอเค ทำไมยิงพื้นนะ มันอันตรายนะเพื่อน
Down to 10 seconds.
เพื่อนเห็นว่าไม่ได้ยิงพื้น
5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Stay clear of the ADS. Throwing razor wire.
โคตรเจ็บ งงแป๊บตะกี้ รอครับ เดี๋ยวเขาก็มา เพราะเราเป็นฝ่ายป้องกันไงล่ะ
One op 4 remaining. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
บอกแล้ว แม่ ต้องทำอะไรครับ ไม่ได้ช่วยเหลือด้วย ดูดีจะลุ้นได้ไหม โอ้โห 9% ได้ยาก เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย